ความชัดเจนเท่ากับพลังนะโอ้นี่ mindset อันนี้เอา mindset เลยเนาะนี่ mindset นะมันเหมาะกับช่วงที่อ่าเพราะว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจถดถอยนะนี่ก็คุณเอลิก็ทักทายวิจัยสวัสดีครับอาจารย์ iMoL ฮะอ่าครูบาที่ก็ดูแลสุขภาพอย่างเร่งรีบเป็นการครองชีพที่ชาญฉลาดโอ้โห <laughs> น่าคุณที่ก็ความชัดเจนเท่ากับพลังเยี่ยมมากครับใช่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  เออแต่สิ่งสิ่งสำคัญเนี่ย เออพลังนะชัดเจนมันต้องมาจาก จากทีมจากระบบ จากสิ่งที่เราเลือกก่อนจริงไหมจริงนะเออสำคัญมากเลยเออ มีมีเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของทีมนะระบบนี่สำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราอะ ไปคนเดียวอย่างไปได้ไวอย่างที่เขาบอกนะถ้าไปได้ไกลก็ไปเป็นทีม คือ ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นซูเปอร์แมนนะทำงานแบบซูเปอร์แมนเคยเจอไหมเออทำงานแบบซูเปอร์แมนเออมันไปคนเดียวมันไม่ได้เนาะต้องไปเป็นทีมนะเพราะฉะนั้นระบบดูสำคัญในการประกอบทำธุรกิจยิ่งมาอยู่ในธุรกิจออนไลน์ยิ่งมาออกหน้ากล้องทีมสำคัญนะหาขาดครูบาอาจารย์นี่ พลังตกกันเนาะ <laughs> มีไหมแต่ท่านนะนะพวกท่านท่านก็เป็นพลังทีมให้กันซึ่งกันและกันจริงไม่จริงนะเออการมาออกหน้ากล้องอ่ะพวกเราเนี่ยเป็นทีมให้กันและกันเป็นสิ่งที่ส่งพลังให้กันสำคัญมากเลยเออเออมันก็อยู่ที่ความชัดเจนนะเนาะจริงไหมอ่านะนี่ฮะ ระบบที่สำคัญนะผมจะพูดถึงตอนสมัยที่ เป็นเป็นหรือเราเลือกเลือกมาสิ่งอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่น อย่าง คุณ โอบามาโออะจำได้ฮะ บามาโอบารักนะบารักโอบามาเนี่ยเขาเรียกนะบารักโอบามาแล้วกันภรรยาชื่อมิเชลเนาะ มิเชลเอ่อ เอ่อบารักโอบามานี่ก็ก็เป็นเป็นประธานาธิบดีตอนนั้นเนาะเออเขามีภรรยาชื่อมิเชล โอบามาเนาะทีนี้มีวันหนึ่งนะก็ไปทานอาหารด้วยกันอ่ามีเขาเรียกว่า Talk Talk the Town Talk the Town มีมีอยู่เนี่ยผมจะได้พูดถึงว่ามันทีมมันสำคัญยังไง แค่ครอบครัวสามีภรรยาก็เป็นทีมหนึ่งหนึ่งนะก็มีอย่างนี้ตอนนั้นก็คุณบารักโอบามาก็ไปไปกับภรรยาคือมิเชลนะโอบามาก็ไปไปทานข้าวด้วยกัน นะเอ่อไปทานข้าวที่ร้านอาหาร พอดีเจอเฟิร์นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าของมิเชล เอ่อมิเชลโอบามานะเออบารักก็สามีก็ทำไงเนาะก็เอ่อเมื่อเจอกันก็รู้สึกว่าเออเพื่อนเก่าเนาะก็ให้ให้สาให้ภรรยาเองไปทักทาย แฟนเก่าว่างั้นเถอะตัวเองก็ปลีกตัวออกมามานั่งโต๊ะรอเออรอก็เจอคุยกันเหมือนกับเพื่อนเก่าที่เพิ่งเจอกันน่ะ ถ้าได้มิเชลก็ก็คุยสนทนากับทาง คืออดีตแฟนเก่าว่างั้นเถอะเออ ก็เสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็เดินกลับมาที่นั่งโต๊ะ นะทางด้านบารักโอบามาก็เอ่ยพูดว่านี่นะ ถ้าเธอไม่ได้แต่งงานกับฉันนะ เธอคงได้เป็นอะไรนะเธอคงเป็นภรรยาของเจ้าของร้านอาหารนี้ละอะไรอย่างเงี้ยนะเออบารักโอบามาพูดกับภรรยาภรรยาก็นิ่งนะนิ่งก็เลยพูด ตอบกลับไปทาง สามีว่า นี่ นะ ถ้าเธอนะ <laughs> ถ้าเธอนะ ไม่มีฉันอยู่ตรงนี้นะเธอนะเออนะ เธอก็จะต้องเป็นเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้เช่นเดียวกัน ท่านเห็นยัง ในเบื้อง นะเบื้องหลังความสำเร็จแต่ละครั้งสามีภรรยาแล้วแต่นะนะมันจะมีเขาเรียกทีมที่อยู่เบื้องหลังเขาเรียกว่าสามีภรรยาเออเอ่อถ้าไม่มีเหมือนกับทีมเอ่อถ้าไปเดียวๆมันจะไม่สำเร็จ ในการสำเร็จแต่ละครั้งของคุณบารักโอบามาจะมีคุณมิเชล จะอยู่เบื้องหลังเขาเรียกเป็นเป็นหลังบ้านให้เพราะฉะนั้น สำคัญมากเลย แม้แต่อดีตนักการเมืองไทยแล้วกันที่ตอนนี้ไปอยู่ไหนอ่ะอยู่ดูบองดูไบใช่ไหมอยู่ดูไบนะพอรู้จักเนาะเห็นไหมฮะ แต่ก่อนก็อยู่เอ่อเป็นครอบครัวอยู่บ้านเล็กๆเอ่อก็มีลูกลูกยังเล็กอยู่นะเออตอนแรกอย่าฐานะยังยังแบบโอ้โหวิกฤตหนักแป๊บเป็นไงฮะ เติบโตด้วยใครฮะ ผู้หญิงฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นผู้ชายทั้งหลายแหละนะ <laughs> ผู้ชายที่อยู่ในห้องนอกนะยังไงฮะถ้ามีภรรยาเนาะสำคัญมากฮะเออต้องหมั่นดูแลเนาะเพราะว่า ความสำเร็จ ในเรื่องของธุรกิจเรื่องของอะไรนะผู้หญิงก็สำคัญฮะเป็นทีมทีมหนึ่งฮะของที่เป็นภรรยาแล้วก็สามีจะมีที่อะไรตะลุยไปข้างหน้านะแล้วภรรยาจะไล่เก็บเก็บงานข้างหลังสังเกตฮะ อดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน ท่านจะเป็นคนที่บุกลุยอ่ะ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณของผู้ชายเนาะบุกลุยข้างหน้าแต่ข้างหลังอ่ะ จะมีผู้หญิงคอยเก็บละเอียดให้เพราะว่าความละเอียดเนี่ยเราสู้ผู้หญิงไม่ได้นะอ่าจริงๆนะเรื่องนี้สำคัญมากเลยเนาะนี่คือทีม แค่ทีมแค่สองคนนี่สำคัญมากเลยเนาะ เหมือนกับการมาออกหน้ากล้องกันนะทุกท่านเห็นไหมครับ ออกหน้ากล้องนะเออยังต้องใช้ทีมเนาะ เออหลายท่านก็มีนะมีไหมทีมมีไหมไม่มีนะเออมีใครมีทีมไหมฮะออกหน้ากล้องอ่ะ อ่ามีใครมีทีมไหมฮะ อ่าพิมพ์เลขหนึ่งมาอ่ะพิมพ์เลขหนึ่งมาเออหรือมาคนเดียวเดี่ยวๆออกหน้ากล้อง <laughs> ถ้าใครมาคนเดียวมาคนเดียวเดี่ยวๆออกหน้ากล้องนี่พิมพ์เลขศูนย์มา อ่าใครบอกมีทีมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งมาอ่าพิมพ์เลขหนึ่งมา เอ่อมีไหมมีไหม อ่าสวัสดีทุกท่านนะอ่าคุณพัดเป็นไงฮะคุณพัด <laughs> อ่า คุณไอรี่พิมพ์เลขหนึ่งมาอ่ามีทีมฮะมีทีม ใครใครที่เอ่อมาออกหน้ากล้องสร้างตัวตนแล้วมาเดี่ยวๆคนเดียว <laughs> อ่าพิมพ์เลขศูนย์มาอ่าครูที่แบบพิมพ์เลขหนึ่งมาเห็นไหมเห็นไหมเออเออ <laughs> เนี่ย ทีมนี้ก็เป็นระบบนะถือว่าเป็นระบบหนึ่งหนึ่งนะเออถือว่าเป็นระบบหนึ่งเพราะว่า ระบบเขาเรียกระบบทีมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬา เมื่อกี้ผมพูดถึงนักการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยยังใช้ระบบทีมใช่ไหมฮะกีฬาก็มีระบบทีมการออกหน้ากล้องการสร้างตัวตนก็ต้องมีระบบทีมเนาะอย่างน้อยก็หนึ่งหนักกว่าหนึ่งก็คือมีอาจารย์มีโค้ช แล้วก็นั้นก็จะไปเพื่อนๆนะเพื่อนในในแต่ละช่องเข้ามาช่วยอย่างเนี้ยทางครูที่กับทางคุณเอลี่จะมีทาง คุณสมายอย่างเงี้ยพี่จุกเลยนี่คือเป็นทีมนี่คือทีมทีมหนึ่งเนาะจะสังเกตไหมครับทีนี้ ทำไมอ่ะทำไมเขาว่าความชัดเจนเท่ากับทีมไอ้เท่ากับพลัง เนาะมันสำคัญตรงที่ว่า ตอนนี้พูดถึงข่าวที่ผมได้ ได้คุยเรื่องของ สาม พี พิชิตวิกฤต พิชิตวิกฤตชีวิตนะ หลายครั้งแล้วผมได้คุยเรื่องนี้เหมือนกันสำคัญมากเพราะว่า ช่วงปี ไม่ว่าทางผู้นำของเศรษฐกิจโลกเขาวิเคราะห์แล้วหลังปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้านะ จะเกิดมีการเขาเรียกว่าจะเกิดถึงจะเกิดเริ่มยุคทองอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกจะมีการเติบโตอีกรอบหนึ่ง